สวนศิริ Channel สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พาท่านผู้ชมมาที่ อานานะคะ ที่กับเชิงนะคะ ก็มาถอนมันนากันนะคะ วันนี้ เนื้อที่ตรงนี้ประมาณสองไร่กว่าๆนะคะ ลงมันนาเมื่อประมาณปลายเดือนกรกฎาคมมกราคมนะคะ ก็อายุมันก็น่าจะประมาณห้าเดือนนะคะ อันนี้ก็เท่าที่ดูผลผลิตก็น่าจะสวยกว่าทุกที่ที่แอดมินลงนะคะ มันนาปีนี้ แต่ราคาดิ่งมากเลยค่ะ ราคาตอนนี้นะคะ อยู่ที่ลานมันทั่วไปนะคะ อยู่ที่บาทสี่สิบถึงอ่าบาทสามสิบสตางค์ถึงบาทห้าสิบสตางค์นะคะ ถ้าเรานำไปขายโรงแป้งก็ขึ้นอยู่กับเปอร์เซ็นต์แป้งที่วัดได้นะคะ ถ้ามันขนาดนี้ก็น่าจะมีเปอร์เซ็นต์มัน อ่าเปอร์เซ็นต์แป้งอยู่นะคะ แต่ก็มันต้องต่อคิวยาวนะคะ ก็เดี๋ยวดูก่อนนะคะว่าพวกเราจะพากันไปขายที่ไหนนะคะ ก็บ้านอยู่ใกล้บ้านปราสาทเวงนะคะ ก็ ราคาลานมันที่ปราสาทเวงอยู่ที่บาทสี่สิบนะคะ อันนี้เราไม่ได้ไปประมาณห้าวันแล้วนะคะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าราคามันจะอยู่คงที่ไหมหรือว่าดิ่งลงแล้วนะคะ อันนี้ก็มาช่วยลุ้น ให้ครอบครัวบ้านสวนสิริอีกทีหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราเดินเก็บมันนากันต่อนะคะ ก็ หัวค่อนข้างโออยู่อยู่ค่ะนานี้นะคะ นะคะนี่ค่ะท่านผู้ชมคะ ก็จากถ้าติดตามแอดมินกับครอบครัวตลอดก็จะน่าจะจำได้ว่านานี้คือมันแล้งจัดแล้วแอดมินก็สูบน้ำเข้าสระนะคะ ลงทุนซื้อเครื่องสูบน้ำนะคะ เอ่อ ค่ะ อันนี้ก็ ถือว่าหัวก็ค่อนข้างโอเคนะคะห้าเดือนนะคะ ไม่เหมือนนาที่แล้วนะคะเพราะว่านาที่แล้วเนี่ย หัวไม่มีเลยนะคะแล้งมากนะคะ ไอ้ตรงนี้ก็ น่าจะเป็น ก้านแดงแปดหนึ่งเหมือนกันนะคะ ค่ะวันนี้มีผู้ช่วยมาค่ะเป็นคุณยายนะคะแล้วก็คุณย่านะคะมีน้องอาร์มมีป๊าป๊านะคะแล้วก็แอดมินเองนะคะ มาด้วยกันห้าคนนะคะหน้าที่พี่อาร์มก็ไถ นะคะ ขุด มันนะคะเป็นที่เรียบร้อยข้างหนึ่งแล้วนะคะเหลืออีกด้านหนึ่งฝั่งโน้นนะคะ ก็ทางโน้นน่ะจะมีมันไม่ค่อยเยอะนะคะเพราะว่าส่วนมากจะตายนะคะแต่เชื่อว่าลงหัวอยู่นะคะเท่าที่ได้ตอนนี้ก็คือ อ่าฝั่งนี้จะเริ่มมีหัวนะคะก็ขุดก็ค่อนข้างโอเคค่ะ จริงๆถ้ามันนาเจอหัวประมาณนี้แอดมินก็ค่อนข้างชื่นใจนะคะ แต่ด้วยที่ราคามันดิ่งลงเหลือเกินนะคะก็ก็ทำให้เราเสียกำลังใจไปเยอะเลยนะคะ ไม่ทราบว่าแอดมินที่มาติดตามชมนะคะก็อยู่จังหวัดไหนนะคะอำเภออะไรนะคะ เอฟ ซี ทางนั้นนะคะ ราคามันอยู่ที่เท่าไหร่แล้วนะคะ ต่างพื้นที่กันนะคะ ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะคะ แลกเปลี่ยนความรู้กันนะคะ บางคนอาจจะมีวิธีที่ทำแบบเออมันนาห้าเดือนได้ผลผลิตมากกว่านี้ ก็ยินดีนะคะ ถ้าแนะนำมาได้แอดมินก็อยากจะลองทำนะคะ ก็ตั้งแต่มาอยู่บ้านตั้งแต่โควิดก็เริ่มวิธีการเกษตรนะคะ ก็ไม่เป็นนะคะ งูงูปลาปลาไปนะคะจำได้ว่าปลูกแล้วเราก็หยอดปุ๋ยแล้วก็แล้งไปเลยนะคะ ก็อดไม่ได้ก็เลยลงทุนซื้อเครื่องสูบน้ำมาสูบใส่นะคะสำหรับมันนาที่นี่นะคะ นะคะ ค่ะเดี๋ยวเราเดินเก็บมันนากันค่ะ ดูนะคะว่าแต่ละที่แต่ละ ร่องหัวจะใหญ่ไหมนะคะ วันนี้พาท่านผู้ชมมาเก็บมันนานะคะ มาดูมันนานะคะ ของครอบครัวบ้านสวนศิรินะคะ ตรงนี้มันนาห้าเดือนนะคะ ก็ปลูกเมื่อกรกฎาเออกรกฎามกรานะคะ มกราหกเจ็ดนะคะ ประมาณ ก็ประมาณปลายปลายเดือนมกรานะคะ ถ้าจำไม่ผิด นะคะ นี่นะคะ เราเดินเก็บ หัวมันนะคะ เดี๋ยวแวะพักกินน้ำก่อนนะคะ ก็ มาดูนะคะว่า หัวมันทางนี้เราจะเป็นยังไงบ้างนะคะ นี่ค่ะคุณผู้ชม มาดูที่ท้ายกระบะเราก่อนนะคะ นี่นะคะ วันนี้ ก็ ด้านข้างนะคะ เก็บมาบางส่วนแล้วนะคะ นี่ก็สภาพนะคะ ที่เราเก็บมาแล้วนะคะ หัวค่อนข้างโอเคค่ะ แบกมาแล้วนะคะ นี่นะคะมันนานะคะ มันนาห้าเดือนนะคะ วันนี้ก็เต็มรถแล้วนะคะ ครึ่งหนึ่งนะคะ ครึ่งของนาที่ขุดวันนี้นะคะ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ให้บ้านสวนศิริChannel ด้วยนะคะ ค่ะ ใครมีวิธีนะคะ ทำให้มันหัวดกนะคะ หัวใหญ่นะคะ หรือราคามันตอนนั้นนะคะ ของบ้าน เอฟ ซี นะคะ อยู่เท่าไหร่แล้วตอนนี้นะคะ ก็อย่าลืมกด คอมเมนต์บอกเล่าสู่กันฟังด้วยนะคะ ยังไงก็ขอ อ่าฝากไลค์กด Subscribe ให้บ้านสวนสิริด้วยนะคะ เป็นเพื่อเป็นกำลังใจให้ครอบครัวเรานะคะทำคลิปดีๆต่อๆไปนะคะ วันนี้ก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ